จะแยกถ่ายได้นะครับ
นายจะอยู่ในใจของผมและคนด่านขุนทดตลอดไป
ครับผม
เอาเว
ครับผมครับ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  นี่ผมนะ เดี๋ยวบอกว่าทีนะผมจะพาไป กางเต็นท์
ไปสูงเนินกันเนาะเดี๋ยวเอาจาก
ไปขับไปเรื่อยๆตามกันไปครับ
เดี๋ยวตามไปกินเขาค่ำนะ
ครับ
เขาค่ำที่สูงเนิน
ตามไปกินเป็ดพะโล้เหมือนกันอะไรห่านพะโล้ ขอบคุณมากท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวมาเยี่ยมด้วย ตามไปเช็คชีวิตเลย ยกช่อฟ้าอะไรบอกเขาเรียกอะไรฝังลูกนิมิต มาครับมา จะได้บุญใหญ่ครับ ครับครับครับ เดินลงมามาไงอ่ะ อยู่ไหนตอนนี้ อยู่ไหน ปวด
สิ่งกาคาบมาสิ่งกาคาบเนื้อบูน นะครับสวัสดีครับ มาครับมาครับ
ถ่ายรูปไหม
เราจะออกเดินทางจากบริเวณที่ว่าการอำเภอนะครับประมาณ 8:45 น.นะครับ ในช่วงเวลานี้เดี๋ยวท่านนายอำเภอ นะครับ ครอบครัวนะครับจะมา ในเรื่องของนะครับ ท่านที่เตรียมของมาไม่ได้เดินทางที่นี้เลย บ้านเก่าเชิญครับ กล้องเลยครับ
ไปอยู่บ้านกำนันสิทธิ์สูงเนิน
โอเคแล้วเข้าได้แล้วครับ พี่ต้องปัดไปนู้นนะครับเพราะว่ามัน
ของดาบนะครับ
แค่นี้ใช่ไหม
บริเวณหน้า อนุสาวรีย์
มาที่คนหนึ่งเลยครับมาคนหนึ่ง
ตัวมาตัว
ตรงนั้นซ้อนดีๆครับสวยๆก็จะได้เห็นหน้าทุกคนครับซ้อนไหล
ยังไม่ได้กินต้มปลาบ้านใหญ่
โอเค มองกล้องนะครับ
เดี๋ยวบ่ายจะมาอีกรอบบ่ายกลับมาทำบุญกันสองคนถึงเย็น
ไปกับตัวเลยโทรศัพท์ไม่เอาแล้ว
ครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะหนักด้วย เดี๋ยวเราขอรับฟักทองดีไหมของหวาน
รับทองรับทอง คุณนายรับทอง
เดี๋ยวช่วยฟักทองไว้นะ
พ่อคุณ
ของหลวงพ่อคูณ
โอ้ สุดยอด
ใส่เลยนะ
บอกก่อนเดี๋ยวบอกมาดิโอ้ยมองหาตั้งนาน มาแทรกนี้
ครับผม ครับ โอเคครับ
เดี๋ยวร้านเอาสวยๆด้วย ขอบพระคุณนะคะเดี๋ยววันหลังจะไปเยี่ยมที่ร้านเลยนะ ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านกิ่งทอง
ร้านกิ่งทอง
ไปสูงเนินนะครับ
พร้อมนะครับ
ต้นนี้ต้น
จากประมาณ45 นาที
อ่ะถ่ายไปให้
โอเคพร้อม1 2
คนสูงเนินไป
เดี๋ยวพี่ขับตามไป
ได้ค่ะเดี๋ยวตามกันไปค่ะ
เอารถตู้เอารถตู้ตาม
ค่ะ
โอเคบ๊ายบายก่อนนะ
เห็นเธอเข้ามาทางหน้าประตูยังเฉิดฉายสายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดิน